กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ ตามที่สัญญากันไว้ช่วงนี้จะพาไปเที่ยวที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะคะ จะไปเลียบริมแม่น้ำโขง พอเราไปที่จังหวัดเลยแล้วเนี่ยอีกหนึ่งสถานที่ที่ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง นั่นก็คือที่วัดท่าแขกค่ะ ที่วัดแห่งนี้จะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพญานาคด้วยนะคะว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องรักษาสมบัติที่วัดท่าแขกแห่งนี้ เรื่องเล่าที่ว่านี้จะเป็นอย่างไรน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
แม่น้ำโขงกับตำนานเรื่องพญานาคเป็นความเชื่อที่มีมายาวนาน เรียกได้ว่าแม่น้ำโขงไหลผ่านพื้นที่ไหน ก็จะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพญานาคเกิดขึ้นที่นั่น เช่นเดียวกับที่วัดท่าแขก อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย ประวัติวัดที่ปรากฏในจารึกวัดท่าแขก ระบุว่า วัดท่าแขกสร้างขึ้น เมื่อวันเสาร์ขึ้น9ค่ำเดือน 5 ปีกาบสัน จุลศักราช 1028 หรือพ.ศ. 2209 สร้างโดยท้าวสุวรรณแผ้วพ่าย โอรสของกษัตริย์ ผู้ครองนครล้านช้าง หลวงพระบาง เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับพระมเหสี และพระราชธิดาของพระองค์ที่สวรรคตพร้อมกันจากเหตุการณ์เรือล่มในแม่น้ำโขงเขตเมืองเชียงคาน ระหว่างการเดินทางไปเมืองศรีสัตนาคณหุตหรือเมืองเวียงจันทร์ ภายในพระอุโบสถด้านหลังเหนือ หลวงพ่อเชียงทอง วัดท่าแขก พระประธาน ประดิษฐานพระพุทธรูปสามพี่น้อง ศิลปะสมัยธรวดีตอนปลาย และแกะหินสลักทรายทั้งองค์ พระนามที่ชาวบ้านเรียกคือ หลวงพ่อแสนมงคล หลวงพ่อโชค และหลวงพ่อชัย หลวงพ่อแสนมงคล เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ หน้าตักกว้างประมาณ 60 เซนติเมตร สูง 1 เมตร 20 เซนติเมตร หลวงพ่อโชคเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ หน้าตักกว้างประมาณ 70 เซนติเมตร สูง 1 เมตร 20 เซนติเมตร และหลวงพ่อชัยเป็นพระพุทธรูปปางนาคปลก หน้าตักกว้างประมาณ 65 เซนติเมตร สูง 1 เมตร 20 เซนติเมตร จารึกวัดท่าแขกวางอยู่บริเวณหน้าประตูด้านหลังอุโบสถเบื้องขวา ทางด้านทิศใต้ของพระประธาน ลักษณะจารึกเป็นจารึกบนหินชนวน รูปเสาสี่เหลี่ยม กว้าง 18 เซนติเมตร สูง 79 เซนติเมตร มีจารึก 6 บรรทัด ข้อความจารึกบอกฤกษ์ยามในการสร้างโบสถ์ ขณะที่ด้านนอกพระอุโบสถมีรูปปั้นพญานาคราชที่มีความสวยงามแปลกตากว่าที่อื่น คือพญาอิสโรนาคราช และพญากากะละนาคราช ซึ่งมีเรื่องเล่าว่าเป็นพญานาคราชที่ช่วยกันปกปักรักษาสมบัติของพระพุทธศาสนาที่วัดท่าแขกแห่งนี้ คำบอกเล่าเรื่องพญานาคราชทั้งสองตนนี้ระบุว่า หลวงปู่ชอบฐานสโมเล่าว่าคืนหนึ่งระหว่างนั่งภาวนาภายในวัดท่าแขก ซึ่งขณะนั้นยังเป็นวัดร้าง เมื่อจิตสงบลง ปรากฏมีลำแสงสีขาวพุ่งออกมาจากทางโบสถ์เก่าของวัด ลำแสงสีขาวนี้ลอยวนอยู่รอบๆกลดของท่าน แล้วพุ่งเข้าชนที่หน้าอกและหายเข้าไปในทรวงอกของท่าน ท่านนำนิมิตนี้มาพิจารณาดูจึงทราบว่าสถานที่แห่งนี้ท่านเคยมีความผูกพันมาแต่อดีต และในอนาคตท่านจะได้เข้ามาเกี่ยวข้องดูแล แสงสีขาวที่พุ่งชนหน้าอกของท่านนั้นคือดวงจิตวิญญาณของพญานาคนามว่าอิสโรนาคราช ที่พิทักษ์รักษาสมบัติของพระศาสนาที่มีอยู่ในวัดท่าแขก และได้ยกวัดนี้ให้ท่านดูแล หลวงปู่ชอบยังเล่าถึงการเห็นพญานาคครั้งแรกว่า เกิดขึ้นที่แม่น้ำโขงเมืองเชียงคานที่วัดท่าแขกนี่แหละ ซึ่งพญานาคที่มาแสดงตนให้ท่านเห็นก็คืออิสโรนาคราช มีบาดาลวิมานเมืองอยู่ที่ปากแม่น้ำเลย ไหลลงแม่น้ำโขง เมืองของอิสโรนาคราชท่านว่าใหญ่กว่าเมืองเชียงคานมาก มีอาณาเขตไกลไปจนถึงเขตอำเภอ มีอาณาเขตไกลไปจนถึงเขตอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ พญานาคตนนี้ท่านบอกว่ามีอายุมากถึง 12,000 ปี ชั้นบรรดาศักดิ์ของเขาหากเปรียบเทียบเหมือนกับมนุษย์แล้วก็เทียบเท่ากับตำแหน่งนายอำเภอ โดยพญานาคมาแสดงตนให้หลวงปู่ชอบเห็นด้วยตาเนื้อ ตอนที่ท่านกำลังสรงน้ำที่วัดท่าแขกเวลาประมาณ 4 โมงเย็น ทีแรกท่านเข้าใจว่าเป็นท่อนไม้ที่ลอยมากับน้ำโขง แต่เมื่อท่านมองดูอย่างถี่ถ้วนแล้วมันไม่ใช่ขอนไม้ตามที่ท่านเข้าใจในเบื้องต้น เพราะสิ่งที่ท่านเห็นนี้ มันมีสันฐานลักษณะคล้ายกับงูขนาดใหญ่ มีความยาวประมาณเกือบ100 เมตร ถึงแม้น้ำจะไหลแรงแค่ไหน แต่สิ่งที่ท่านเห็นนี้กลับไม่เคลื่อนไหว ไหลไปตามสายน้ำ แล้วสิ่งนี้ค่อยๆลอยเคลื่อนตัวในลักษณะขวางกับลำน้ำเข้ามาทางที่ท่านกำลังสรงน้ำอยู่ พอเข้ามาใกล้ท่านประมาณ 20 วาก็หยุดนิ่งอยู่กับที่ไม่เคลื่อนไหวไปไหนอีก บางครั้งก็ทำตัวให้จมน้ำแล้วค่อยๆลอยขึ้นมาบนผิวน้ำ จะทำสลับไปสลับมาอยู่แบบนี้หลายครั้ง ถึงตอนนี้หลวงปู่ชอบท่านนึกขึ้นมาในใจว่า นี่หรือคือพญานาค เหมือนกับว่าเขาจะรับรู้ในความคิดของท่าน หลังจากท่านยืนตะลึงมองดูอยู่ไม่กี่อึดใจ ปรากฏว่ามีน้ำพุ่งขึ้นไปบนอากาศคล้ายกับน้ำพุ เหมือนกับว่าที่ใต้น้ำลำน้ำโขงมีอะไรบางอย่างทำให้น้ำพุ่งขึ้นมา หลังจากนั้นก็จมหายลงไปในแม่น้ำโขง ตกกลางคืนขณะที่ท่านภาวนาอยู่ได้มีบุรุษท่านหนึ่งแต่งกายภูมิฐานเหมือนกับเจ้านายทางเมืองลาวในสมัยก่อนมาปรากฏตัวให้ท่านเห็นในนิมิต บุรุษท่านนี้บอกกับหลวงปู่ชอบว่าเขาเป็นพญานาคที่เฝ้าทรัพย์สมบัติของพระพุทธศาสนาอยู่ที่วัดร้างแห่งนี้ เขาดีใจที่ได้เห็นพระเณรผู้ปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรมบาปบำเพ็ญสมณธรรมอยู่ที่วัดแห่งนี้ หลังจากที่วัดแห่งนี้ถูกปล่อยให้ทิ้งร้างมาเกือบ100 ปี หลวงปู่ชอบท่านถามพญานาคตนนี้ว่าใช่ท่านหรือเปล่าที่แสดงตนให้อาตมาเห็นเมื่อตอนบ่าย เขาบอกท่านว่าเป็นเขาเองที่แสดงตนให้ท่านเห็น เหตุที่แสดงตนให้ท่านเห็นด้วยตาเนื้อนั้น เพราะต้องการให้ท่านได้รู้ถึงภพภูมินี้ว่ามีอยู่จริงตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ และเพื่อแสดงออก ในอนุโมทนาบุญที่พระคุณเจ้าและคณะได้บูรณะสมบัติพระศาสนาของวัดนี้ ข้าพเจ้าจึงแสดงอนุโมทนาให้ท่านเห็นโดยการพ่นน้ำขึ้นบนอากาศ พญานาคอีกตนหนึ่งที่มีหน้าที่ดูแลทรัพย์สมบัติของพระพุทธศาสนาที่วัดท่าแขกแห่งนี้เช่นกันคือ กากละนคราช ซึ่งอดีตชาติเคยเป็นมนุษย์ ยึดมั่นในศีลห้าแต่วันหนึ่งสร้างกรรมไว้โดยไม่ได้ตั้งใจ นำจอบเสียมของวัดไปใช้เมื่อเห็นสภาพชำรุดก็มิได้นำกลับมาคืนที่วัดด้วยกรรมนี้เมื่อตายไป จึงมาเกิดเป็นพญานาค แม้แสดงฤทธิ์ได้แต่อับวาสนาไม่ได้เป็นคน โดยเมื่อคราวหลวงปู่ชอบนำพระสงฆ์ธุดงค์ข้ามไปฝั่งลาวแล้วปักกลดอยู่ใกล้หมู่บ้านลาวไม่ไกลจากแม่น้ำโขง หลังจากท่านฉันภัตตาหารแล้วชาวบ้านได้นำบาตรของท่านไปล้างและเทเศษอาหารลงไปในน้ำโขงณขณะนั้นท่านก็ได้ยินเสียงตลิ่งพังคลื่น พร้อมกับชาวบ้านที่อยู่ริมตลิ่งวิ่งหน้าตื่นตกใจหนีมาหาท่าน ท่านกำหนดจิตตรวจดูก็รู้ทั่วทั้งหมด พอชาวบ้านวิ่งมาถึงก็เล่าให้ท่านฟังว่าน้ำในแม่น้ำโขงที่ใสๆอยู่ก็ขุ่นคลักเหมือนมีอะไรมาวนน้ำจมน้ำเป็นน้ำวนใหญ่รุนแรงแรงหมุนทำให้คลื่นน้ำมากระทบตลิ่ง จนตลิ่งพังทลายลงถ้าวิ่งหนีไม่ทันมีหวังจมลงไปในน้ำวนแน่ๆหลวงปู่ทราบแล้วว่าพญานาคในลำน้ำโขงไม่พอใจที่คนเหล่านั้นเอาน้ำพริกน้ำปลาร้าไปทิ้งในลำน้ำโขงถูกตัวเขาซึ่งอยู่แถวนั้นพอดี จึงใช้ลำตัวฟาดไปมาด้วยแรงฤทธิ์ ทำเอาน้ำวนและตลิ่งพัง หลวงปู่ชอบจึงบอกชาวบ้านว่าอย่าเอาน้ำพริกน้ำปลาร้าเศษกับข้าวไปเทลงไปในน้ำอีกเด็ดขาด ต่อมามีพระรูปหนึ่งไม่เชื่อฟังเอาเศษน้ำล้างบาตรไปเทลงในแม่น้ำ ก็เกิดเหตุอาเพศน้ำหมุนวนตลิ่งพังจนต้องรีบวิ่งหนีแทบเอาชีวิตไม่รอดหลังจากนั้นทุกคน จึงยอมเชื่อฟังแต่โดยดีเมื่อเข้าพรรษาหลวงปู่ชอบได้จำพรรษาอยู่ในถ้ำแห่งนี้ไม่ไกลแม่น้ำโขงนัก คือหนึ่งพญานาคตนนั้นได้ขึ้นมาถวายความเคารพหลวงปู่ชอบ ที่ได้ห้ามคนไม่ให้ทิ้งเศษอาหารลงแม่น้ำ ทำให้น้ำสะอาดอยู่สบายนาคตนนั้น ส่วนหัวมามนสการที่ปากถ้ำส่วนหางยังอยู่ที่ฝั่งน้ำโขงซึ่งห่างไกลกันเป็นกิโลเลยทีเดียว นอกจากนี้ กากละนาคราช ยังมากราบไหว้ขอพรฟังธรรมะจากหลวงปู่ชอบอยู่เสมอดังนั้นที่วัดท่าแขกจึงสร้างพญานาคสองตนนี้ไว้ทั้งที่พระอุโบสถและบริเวณที่ริมแม่น้ำโขงฝั่งตรงข้ามคือสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว กลายเป็นจุดถ่ายรูปสวยๆสุดขอบสยามที่วัดท่าแขกอำเภอเชียงคาน ถ้ายังมาไม่ถึงจุดนี้ก็ถือว่าคุณยังมาไม่ถึงวัดท่าแขกอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ภายในวัดยังมีอีกหลายจุดน่าสนใจ เช่นกุฏิที่หลวงปู่ชอบฐานสโมเคยมาพักจำพรรษา ประกอบด้วยเครื่องอัฐบริขารที่แสดงถึงความเป็นอยู่ที่เรียบง่ายของพระสายกรรมฐาน ไม่มีเครื่องใช้ที่ให้ความสะดวกสบายในทางโลก สักการะรูปเหมือนบุรพาจารย์ พระอาจารย์เกจิสายกรรมฐาน หลวงปู่เสา หลวงปู่มั่น หลวงปู่เทศ ด้วยบรรยากาศที่ร่มรื่น มากมายด้วยต้นไม้เขียวขจี และระยะทางที่ไม่ไกลเพียง 2 กิโลเมตร จากแก่งคุดคู้ ทำให้วัดท่าแขกเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเชียงคาน สำหรับผู้ที่ศรัทธาในพญานาคราชอีกจุดหนึ่งที่ไม่ไกลจากเชียงคาน คือพญาอนันตนาคาธิบดี อำเภอปากชมจังหวัดเลย ประติมากรรมพญานาคเก้าเศียร ศิลปกรรมไทยสมัยรัตนโกสินทร์ สร้างด้วยบรอนซ์เคลือบสีขาวมุกหันหน้าไปทางทิศเหนือ โดยมีความหมายว่า ประชาชนสร้างเพื่อเป็นที่ระลึกในการส่งเสด็จรัชกาลที่ 9 สู่สวรรคาลัย ทิศอุดร และแฝงคติธรรม โดยหันหลังให้กับที่ว่าการอำเภอปากชม เปรียบกับการทำงานแบบปิดทองหลังพระ ความเชื่อและศรัทธาพญานาคของคนไทยริมโขง ยังคงมีให้เห็นอีกหลายแห่ง เราจะนำมาถ่ายทอดบอกเล่าในโอกาสต่อๆไป
เป็นยังไงบ้างคะ เห็นจากภาพแล้วอย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดได้มีโอกาสเดินทางไปท่องเที่ยวที่อำเภอเชียงคาน อย่าลืมไปที่วัดท่าแขกด้วยอยู่ห่างจากอำเภอเชียงคานเพียงแค่ 2 กิโลเมตรเท่านั้นเอง วัดแห่งนี้มีความสงบร่มรื่น สามารถที่จะไปสงบจิตสงบใจที่นั่นได้ แถมยังมีโบราณวัตถุที่ล้ำค่าให้เราได้กราบสักการะได้อีกต่างหาก พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะมาปิดท้ายกันที่เสน่ห์ของเมืองเล็กๆอย่างเชียงคานค่ะ